ซึ่ง
ค่ะยายก็มาทำบุญอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ
ในการจัดงานวันวิสาขบูชาที่ท่านสาธุชนทุกท่าน
ก็มาเจอ เจ๊แป๋วของเฮาเนาะค่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดโรงทานอยู่จ้า
มีโอกาสได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า
ก็มีก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน่ะจ้ะ
มีโอกาสได้มาร่วมกัน
ทุกวันสำคัญเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะร่วมกัน
ปฏิบัติธรรมในภาคบ่าย
พี่ๆน้องๆของเพิ่น
และก็ร่วมเวียนเทียน
ร่วมกันทำบุญเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ในช่วงหัวค่ำของวันนี้
ขออนุญาตนะคะ
ซึ่งคณะสงฆ์ก็จะลงอุโบสถ
นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็แจกตั้งแต่
ประกอบพิธี
7 โมงพุ่นละค่ะ
การเวียนเทียนกล่าวคำนำถวาย
ยายก็ จัดการไปหนึ่งชาม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนในเวลา
เนาะค่ะเนาะนะคะยายนี่ก็
19 นาฬิกา
นี่จ้ะ
ที่อุโบสถวัดใหญ่บางปะกง
โรงทานชามใหญ่ๆเลยค่ะ กินอิ่มเลยค่ะ
และก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มีโอกาสมา
นี่จ้ะ ค่ะ
ร่วมกัน
ขออนุญาตถ่ายภาพเพิ่นเนาะค่ะเนาะเก็บภาพไว้
บวช เนกขัมมะ ศีลจารินี
นี่จ้ะชามใหญ่ๆ
ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเนาะค่ะ
เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 มิถุนายน
กินอิ่มเลยล่ะค่ะ ถ้าผู้ใดกินหน่อยกินหอดบ่เบิดพุ่นละจ้ะ
และก็ในเช้าวันนี้ขออนุโมทนาบุญ
นี่จ้ะคุณพี่ฮะขออนุญาตค่ะพี่จ๋า
กับคณะท่าน เจ้าภาพหลายๆท่าน
โอ้ป้าน้อยเราแผนกลวกเส้น
รวมถึงท่านสาธุชนผู้ใจบุญได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
นี่ค่ะแผนกลวกเส้นเฮากับป้าน้อย คนคุ้นเคยเนาะค่ะเนาะ
ในรายการ ต่างๆก็ขออนุโมทนา
กินไม่อิ่มเติมได้เพิ่นว่า ยายลี่ชามเดียวก็
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสมปองเล็บกิ่ง
ไปบ่เป็นละค่ะเพิ่นให้ชามใหญ่ๆค่ะ
ร่วม ทำบุญบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ 6,000 บาท ร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ
ป้าน้อย ป้าน้อยคนสวยของเฮา
2,800 บาท
ขมักเขม้นในการลวกเส้น
ขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีเล็กโต
จ้า เก็บภาพ
ร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ
ป้าน้อยไปให้ชาวโลกมึงอะเด้อ
1,000 บาท
นี่จ้ะ
ขออนุโมทนาบุญกับนาวาเอกทวัฒน์คุณสุภนดา
ร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะค่ะเนาะ วันสำคัญเพิ่นก็สิร่วมพี่ร่วมน้องร่วม
เด็กหญิงเบญญาภาพ่วงวิจิตรร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
ผู้มีจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะ มาทำโรงทานประจำค่ะ
จำนวน 1,000 บาท
นี่จ้าเพิ่นก็เริ่ม
ขออนุโมทนากับคุณวาราศีชาติทองคำ
แจกจ่ายตั้งแต่ 7 โมงพุ่นละค่ะเบิดไป
ร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ 500บาท
หลายร้อยโลอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะคุณยายเฮาก็ร่วมด้วยค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุวาทิตคุณวรรณดาชาติทองคำและครอบครัว
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณยายจ๋า
ร่วมทำบุญบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ 2,000 บาท ในการทำบุญในครั้งนี้ขออุทิศบุญกุศลให้กับคุณพ่อทวนคุณแม่บุญมีชาติทองคำ ขออนุโมทนาบุญกับคุณนาคแก้วศรีชัยชนะร่วมทำบุญบุญนิธิภัตตาหาร ประจำวันพระ 200 บาทคุณอาชิรยาเฟื่องศรี 300 บาทขอประกาศอนุโมทนา
อิ่มหนำสำราญได้บุญ แล้วมาทำบุญแล้วก็ได้มา ลงท่ากินก๋วยเตี๋ยวกันต่อเนาะค่ะเนาะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณ เยี่ยมคุณบุญส่งชูดำ ร่วมทำบุญก่อสร้างหอระฆัง 2,000 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุทินชมชื่น ร่วมทำบุญบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ 200 บาท
โมทนาบุญกับเจ้าภาพเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
คุณต้อยชาติทองคำ ร่วมทำบุญบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ
โมทนาบุญกับเจ้าภาพเพิ่น นี่จ้ะ
500 บาทอุทิศบุญให้กับคุณพ่อละออคุณแม่โสภี
ชามใหญ่ๆเลยค่ะ
ชาติทองคำ
ถ้าซื้อก็ 40เนาะค่ะเนาะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณนงนภัสแสงอินและครอบครัว
ค่ะรวมเป็นเงิน 40 บาทนั่นล่ะค่ะชามหนึ่งค่ะ
ร้านขายขวดพลาสติกซอยวัดใหญ่
รสชาติบ่ต้องปรุงเลยค่ะ
ร่วมทำบุญ
นอกจากใครต้องการเผ็ด
ภัตตาหารประจำวันพระและร่วมถวายค่าน้ำค่าไฟ
ก็เหยาะพริกลงไปหน่อยเนาะค่ะเนาะ จ้ะโอ้โห
จำนวน 500 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคณะอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมเช้านี้
ชามใหญ่ๆชามใหญ่ๆ นี่จ้ะชามใหญ่ๆเลยค่ะ
ร่วมบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ
นี่ของตัวเล็ก ของตัวเล็กไม่เอาผักค่ะ
1,730 บาท
นั่นละจ้ะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณประสิทธิ์คุณมาลีจินดาอิน
ค่ะค่ะ ขออนุญาตนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ
ร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ 200 บาท
นี่แหละค่ะสายบุญสายบ
นางสาวสติมาคำแสง
ุญค่ะ โอ้สองสามกะละมังละหมูตุ๋นเนาะค่ะเนาะ
ร่วม ทำบุญบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ 200 บาท
ใกล้จะจบแล้วมั้งเจ๊ ใกล้จะจบแล้วมั้ง
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสมบูรณ์คุณละอองสุประการไพโรจน์
เลอ ทั้งหมดกี่โล เส้
ร่วมทำบุญก่อสร้างหอระฆังจำนวน 1,000 บาทขออนุโมทนาบุญกับคุณบุญชู
นกี่โล โอ้ เส้น 100 โลไม่ใช่น้อยๆเด้อค่ะเด้อเป็นพันชามนู่นละจ้ะ
ทองสวัสดิ์และครอบครัว
ค่ะ ค่ะเนี่ยจ้ะ
ร่วมทำบุญ
น้องสาวคนสวยของเราก็กำลังบริการ
ถวายค่าน้ำค่าไฟจำนวน 500 บาทและ
อย่างขมักเขม้นเนาะค่ะเนาะ
ร่วมทำบุญบุญนิธิภัตตาหารประจำวันพระ
นี่จ้ะ
500 บาท
เส้นเป็น100 โลค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อเส้ลิมคุณแม่เล็กเนตรเมือง
หมูตุ๋นค่ะโอ ยเนาะค่ะเนาะอ่อนซ่อนหลาย
ร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ
ค่ะ จ้าจ้าเจลี่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
2,000 บาทและขออนุโมทนาบุญ กับคุณเชิดศักดิ์คุณชุติมาศรีไหมร่วมทำบุญจำ
อาจจะเสียงดังโจงเจงเนี่ยเนาะค่ะ ค่ะ